สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเปาปืนควายนะครับ เห็นไหมครับ ปืนควาย วันนี้เราจะมา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ ที่แม่งัด ที่เขื่อนแม่งัดนะครับ วันนี้เราจะมายิงบก ยิงปลาบนบก ไอ้เมื่อกี้อะไรนะ เรือนะครับ เมื่อกี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อยก็คือเรือรั่ว
ตลอด
<laughs> เรือมันรั่วนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนไปยิงบกเอา ตอนนี้เราจะเตียวไปปุ้น แผนกล้อง ตอนนี้เราจะเตียวไปปุ้นนะครับ เตียวเลาะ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 ไปหาจุดหมายที่มันเหมาะกับการยิงปลาหน่อยนะครับ ไป โก้ อันนี้คือปืนอนุบาลนะครับ ดูมันจะเล็กๆหน่อยนะครับ อนุบาล ไหนๆ ขอดูปืนมหาลัยหน่อยเนาะ นี่ปืนมหาลัยนะ ดูเทียบชั้น เทียบปืนอนุบาล <laughs> คนละเรื่องเลย ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีเพื่อนหนึ่งคนนะครับ ไปดำน้ำยิงปลาตรงนู้น แถวๆที่เรือจอดนู่นนะ วันนี้เราจะดูซิว่า สายบกกับสายน้ำใครจะได้ปลาก่อนใคร
ละ บุบหัวตัวไอ้เหี้ย
เอาขาย เอาขายดี วันมา เอารู้แล้วว่า เออ มี
ไม่โดน ยังอยู่ที่เดิมเห็นไหม ไปแล้วไปแล้ว